นี่คือข่าวดีที่คนไทยทั้งประเทศรอคอยรัฐบาลชุดใหม่ภายใต้การนำของคุณอนุทินชาญวีรกูล ได้ประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับว่า เตรียมปัดฝุ่นนำโครงการคนละครึ่ง โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ประสบความสำเร็จที่สุดโครงการหนึ่งกลับมาใช้อีกครั้ง พร้อมกับเงื่อนไขใหม่ที่น่าสนใจนะครับ ซึ่งคาดว่าจะสามารถเริ่มต้นได้เร็วที่สุดในเดือนตุลาคมนี้ ทำไมต้องเป็นคนละครึ่ง ก็เพราะนี่คือโครงการที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่า สามารถอัดฉีดเม็ดเงินลงไปกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากได้อย่างแท้จริง แตกต่างจากมาตรการอื่น ๆ ที่มักจะเกิดการกระจุกตัว แต่คนละครึ่งสามารถกระจายเงินไปได้เร็ว กว้าง และลึก ซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศไทยต้องการมากที่สุดในเวลานี้ และคนละครึ่งเวอร์ชั่นนี้มีกลยุทธ์ที่น่าสนใจอย่างยิ่งครับ โดยปลัดกระทรวงการคลังได้เปิดเผยแนวคิดเบื้องต้นว่า จะมีการแบ่งกลุ่มผู้ได้รับสิทธิ์ โดยกลุ่มแรกคือผู้ที่อยู่ในระบบภาษี ซึ่งหมายถึงผู้ที่ยื่นแบบแสดงรายการภาษีประมาณ 11 ล้านคน กลุ่มนี้จะได้รับสิทธิพิเศษ เป็นสูตร 60 ต่อ 40 สูตร 60 ต่อ 40 ก็คือ รัฐบาลจะช่วยอุดหนุนค่าใช้จ่ายให้ถึง 60%ในขณะที่ประชาชนจ่ายเองเพียง 40%เท่านั้น นี่คือการให้รางวัลกับคนที่อยู่ในระบบภาษีอย่างถูกต้อง และเป็นกลยุทธ์ที่ชาญฉลาดในการจูงใจให้คนอีกจำนวนมาก อยากจะเข้ามาอยู่ในระบบภาษีเพื่อรับสิทธิประโยชน์ที่ดีกว่า ส่วนประชาชนทั่วไปที่ไม่ได้อยู่ในระบบภาษี รวมไปถึงผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ไม่ต้องน้อยใจไปครับ เพราะจะยังคงได้รับสิทธิ์ในสูตรเดิมคือ 50 ต่อ 50 ซึ่งก็ถือว่ายังเป็นประโยชน์อย่างมากในการช่วยลดภาระค่าครองชีพ เรียกได้ว่าเป็นนโยบายที่พยายามจะดูแลคนทุกกลุ่ม สำหรับรายละเอียดอื่นๆ เช่น วงเงินการใช้จ่ายต่อวัน ซึ่งภาคเอกชนได้เสนอว่าอยากให้เพิ่มเป็น 200 บาทต่อวันก็ยังอยู่ในระหว่างการหารือ แต่ยืนยันว่าหลักเกณฑ์โดยรวมจะยังคงคล้ายเดิมถึง 80-90% เพื่อให้ประชาชนและร้านค้าสามารถปรับตัวได้ง่าย และทันทีที่มีการประกาศข่าวนี้ออกมาก็มีเสียงตอบรับในเชิงบวกจากทุกภาคส่วนอย่างท่วมท้นครับ ทั้งภาครัฐอย่างกรมการค้าภายในที่บอกว่าร้านธงฟ้ากว่า 140,000 แห่งทั่วประเทศพร้อมเข้าร่วม และภาคเอกชนอย่างสภาอุตสาหกรรมที่ชื่นชมว่าเป็นมาตรการที่ตรงจุดและเห็นผลเร็ว และที่สำคัญที่สุดคือเสียงสะท้อนจากพ่อค้าแม่ค้า คนรากหญ้าตัวจริงครับ จากอุทัยธานี สุราษฎร์ธานี ไปจนถึงนนทบุรี ทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า คิดถึงโครงการคนละครึ่งมาก และตั้งตารออย่างจดจ่อ แม่ค้าร้านข้าวแกงที่อุทัยธานีบอกว่า ตอนนี้บรรยากาศเงียบเหงามากกำลังซื้อของคนลดลงอย่างเห็นได้ชัด จากที่เคยคึกคักทั้งวันตอนนี้ลูกค้าน้อยลงมาก เธอหวังว่าคนละครึ่งจะมาช่วยกระตุ้นยอดขายได้เหมือนเดิม เพราะตอนที่มีโครงการแกงถุงละ 30 บาท ลูกค้าจ่ายแค่ 15 บาท มันเหมือนได้ลดราคาทำให้ขายดีขึ้นมาก เช่นเดียวกับแม่ค้าที่สุราษฎร์ธานีและนนทบุรีครับที่ยืนยันว่าโครงการนี้ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดด บางร้านเพิ่มขึ้นกว่า 50% จากที่เคยขายได้วันละ 2-3 พันก็เพิ่มเป็น 4-5 พันทำให้มีกำลังใจในการค้าขาย และรู้สึกว่าเงินมันหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจจริง ๆ ดังนั้นการกลับมาของโครงการคนละครึ่งในครั้งนี้ จึงไม่ได้เป็นเพียงแค่นโยบายประชานิยมธรรมดาธรรมดา แต่มันคือความหวังของผู้ประกอบการรายย่อย และประชาชนรากหญ้าทั่วประเทศ ที่จะช่วยต่อลมหายใจ และฟื้นฟูเศรษฐกิจที่ซบเซาให้กลับมาคึกคักอีกครั้ง ท่ามกลางช่วงเวลาที่รัฐบาลมีเวลาทำงานอย่างจำกัด นี่คือไพ่ใบสำคัญที่สุดที่จะพิสูจน์ฝีมือของพวกเขา คุณเห็นด้วยกับการกลับมาของโครงการคนละครึ่งหรือไม่และคิดว่าเงื่อนไขใหม่นี้เหมาะสมแค่ไหน ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้และอย่าลืมกดติดตามช่องตามกระแส Podcast ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ